ขอบคุณเจ๊เกียวนะคะ วันนี้ของมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ว่ามีอะไรที่เจ๊เกียวส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้เจ๊เกียวสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ เรามาแกะดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะ ที่เจ๊เกียวส่งมาให้นะคะ เหนียวแน่นมากนะคะ นี่นะคะ น่าจะเป็นแก้วนะคะ เพราะเจ๊เกียวบอกไว้แล้ว เป็นแก้วเก็บความร้อนนะคะ แก้วเก็บอุณหภูมินะคะ ที่เจ๊เกียวบอกไว้ โอ้ น่ารักมากเลย ขอบคุณเจ๊เกียวมากนะคะ เจ๊เกียวรู้ไงว่าพี่อ้อมชอบกินกาแฟ ก็เลยส่งแก้วนี้มาให้ ขอบคุณมากนะคะ รักนะคะเจ๊เกียว รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ แล้วก็ส่งเสื้อมาให้น้องเจนนะคะ 2 ตัว ขอบคุณมากนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ ขอให้กิจการของเจ๊เกียวเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ส่งของมาให้ตลอดเลย ขอบคุณมากนะคะเจ๊เกียว บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะ ลงคลิปให้เลยนะคะ